กราบสวัสดี FC สุผู้สุคนครับ มื้อนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟนะครับ งานประเพณีบุญบั้งไฟตำบลฟ้าหยาดนะครับอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรวันที่ สิบเก้าพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมบั้งที่ หนึ่ง เหลืองหางขาวหนึ่งครับบั้งที่ สอง เขยมหาบั้งที่ สาม เพชรแสนแก้วบวกบิ๊กคนดีบั้งที่ สี่ ธนพัฒน์การช่างบั้งที่ห้าแอดเทวดาหนึ่งบั้งที่ หก เต๋าทองคำเจ็ด จาบบาเบอร์แปด ปอผ้านิดบวกแมคโครออโต้หนึ่งครับบั้งที่เก้าเต๋านำโชคบั้งที่สิบว่างสันติสุขสิบเอ็ดแอดเทวดาสอง สิบสองน้องเนวีบวกนาคอนสาวเหล่าสิบสามยันประเทศไทยสิบสี่โกจ๋าสิบห้าสามอันตรายสิบหกหนุ่มมหาหนึ่งสิบเจ็ดเทพออมสินสิบแปดศักดิ์มงคลชัยสิบเก้าคนเมืองมะหนึ่งยี่สิบตะวันเบิกฟ้ายี่สิบเอ็ดคนเมืองมะสองยี่สิบสาม ยี่สิบสองหายไปนะครับ โผล่มายี่สิบสามเลยนะครับ <laughs> เหลืองหางขาวสอง บังที่ยี่สิบสี่นุ่มมหาสองยี่ห้าคะท่าเทพยี่สิบหกปอผ้านิดบวกแมคโครออโตสองครับบังที่ยี่สิบเจ็ดสืบเอาเองยี่สิบแปดบังไฟขอนแก่นยี่สิบเก้าต่อเตยบวกนุ่มมหาบวกเฮ่งเฮ่งฟาร์มนะครับ บังที่สามสิบปิยะสุดขอบฟ้านะครับผมส่วนติ๊กสีแดงจึงคึงเป็นมัดเดาลุงหลอดนะครับผมเป็นความชอบส่วนตัวบริเกี่ยวข่ายไฟใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับบ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวครับเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนมีเพชรแสนแก้วบวกบิ๊กก็ดีบวกแล้วก็มีแอดเทวดาสองบังเชียร์เลยครับแล้วก็ว่างสันติสุขแล้วก็ยันประเทศไทย แล้วก็ต่อโดยสามอันตรายครับแก้วครับอ่ะคอยโชคให้มานนะครับผมหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงนะครับผมตุลาการโดยไอแทนไอลอดนะครับ อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ